กดแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซานฟรานซิสโกและที่นี่คือมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเป็นบริเวณที่เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ชาวอเมริกันได้มีโอกาสได้สัมผัส แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้ที่นี่นะครับสถาบันแห่งนี้เนี่ยเป็นสถาบันระดับโลกครับ มีบุคคลสำคัญทั้งประเทศไทยของเราหรือแม้ในอเมริกาหรือในต่างประเทศนะครับมาเรียนที่นี่มาอบรมที่นี่ จบที่นี่ไปนะเป็นผู้นำของระดับสากลเลยครับ สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้เราได้เห็นนะฮะว่าซานฟรานซิสโกหรือแคลิฟอร์เนียหรืออเมริกาเราเนี่ยนะครับมีแหล่งเรียนรู้มากมายมโหฬารเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับแหล่งเรียนรู้เหล่านี้นะสามารถจะเป็นทุนทางวัฒนธรรมทุนทางสังคม ทุนมนุษย์ที่แท้จริงของสังคมระดับโลกได้ วันนี้ทั้งวันนะฮะพวกเราได้มีโอกาสไปสัมผัสกับสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกได้รังสรรค์ไว้ก็คือสมาคมรัฐประศาสนศาสตร์แห่งอเมริกาครับได้ดำเนินการเกี่ยวพันกับเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านรัฐประศาสนศาสตร์ครับแล้วการที่เรามาที่นี่เนี่ยเราอยากจะเห็นรากเหง้าของความรู้ รากเหง้าของความคิด เพื่อเอาไปบูรณาการให้กับสังคมประเทศไทยของเราครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการศึกษากระบวนการการศึกษาไทยสามารถเชื่อมต่อกับภาคีเครือข่ายระหว่างประเทศได้ สิ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้รู้นะครับว่าทำอย่างไรทุนมนุษย์ของไทยเราจะสามารถแข่งขันในตลาดสากล บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเป็นสถานที่แห่งการศึกษาล้วนๆ แล้วที่นี่ฮะคือซานฟรานซิสโกแล้วก็ยังเป็นแหล่งที่เราคิดว่าจะต้องเติมเต็มให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับทุนทางวัฒนธรรมทุนทางสังคมแล้วก็ทุนทางมนุษย์ของไทยเราด้วยนะครับมุมด้านนู้นเนี่ยนะครับจะเป็นพวกเราทั้งหมดนะฮะที่มีโอกาสมาสัมผัสที่นี่ เอาละครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายท่านคงอยากจะรู้นะครับว่ามหาลัยแห่งนี้นั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วที่นี่เขามีกระบวนการสอนมีหลักสูตรอะไรบ้าง แล้วทำไมฮะซานฟรานซิสโกหรือ University ที่นี่นะฮะจึงติด chart board ระดับต้นของโลกครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะพาไปสัมผัสอย่างแท้จริงนะครับว่าที่นี่เขาเรียนเขาสอนเขามีกระบวนการคิดอย่างไรครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ